สถาบันมะเร็ง แจงด้วยตัวเอง สารกันบูดในปลาทูนึ่งทำให้เป็นมะเร็งหรือไม่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติในประเด็นหากสัมผัสโดนสารกันบูดในปลาทูนึ่งจะเป็นมะเร็งผิวหนัง จากกรณีที่มีการเตือนให้ระวังปลาทูใส่สารกันบูด หากสัมผัสโดนสารกันบูดทำให้เป็นมะเร็งที่มือ สถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่ายังไม่มีหลักฐานหรือข้อมูลวิชาการที่บ่งชี้ว่าการสัมผัสสารกันบูดในปลาทูนึ่งส่งผลให้เกิดมะเร็งผิวหนัง และกระบวนการผลิตปลาทูนึ่งถือว่าเป็นการถนอมอาหาร ซึ่งช่วยรักษาคุณภาพปลาทูไว้ ทำให้สามารถเก็บไว้ได้ในระยะหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องใส่สารกันบูด ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลนี้ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ติดตามได้ที่เว็บไซต์ เอ็น ซี ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองศูนย์สอง หกแปดศูนย์ศูนย์